สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องบัดสุผู้สุคนเด้อ มาพบมาพ้อคือเก่ากับหนุ่มบ่าวลาวนะพี่น้อง วันนี้สิพาพี่น้องมากิน พันหอยดิบเนาะพี่น้องเนาะหอยเชอรี่ดิบเนาะ พันดิบๆสดๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ สิเป็นจังไดไปเบิ่งชมกันเลยนะพี่น้องตอนนี้สิมาเอาผักก่อน ผักนี่ไปพันเนาะพี่น้องเนาะ
เอาเลย
อย่างหอยกินดินเนาะ อย่างหอยกินดินเนาะ
อืม
ใส่ของเจ้าหอยเจ้านะ
นี่ ไว้ก่อน
หอยก่อนใหม่ก็คือหน่อยแทบบาทที่บ่ฮักก็ดี
โอ้
ที่นี่ไหม
ย ลืมเลยนะเดียว
คนเอียง
รู้สึกว่าก็เห็นนอนอยู่ในนี่
นี่
แต่ถ้าได้คนละก้อยนั่น
เดี๋ยวข้างไฟผ่านนี่ห้อนข้างนี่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 
นอนบักไงได้อยู่นั่น ยังติ่งอยู่
ตอนใหญ่ให้บุญตาเล็กหลง
ยังติ่งงองแงงงองแงงอยู่ ว้ายถือหมอลำก่อนนะตามจะได้กิน ค้างอยู่นี่ซะ ข้างหนึ่งขยะอันหนึ่งเนาะ
ว่ามันต้องแล้ว
ทุกแล้ว
อ่าน้ำมันย่อยอยู่
น้ำน้ำตกบ่ลูก
น้ำมันน้อย อืมอร่อยแน่ อร่อยแน่
อย่างอ่ะ
อร่อยแน่
หืม
ก่อน
อร่อยแน่
ต้องเจ้าว่าตันซุกอยู่แต่ว่ามันใหม่แล้ว <laughs> ไฟใหม่
ไม่ใหม่
อ่าไฟใหม่ อ่ามาเบิ่ง มาเบิ่งลูกก่อยหอยก่อนบ่ได้เป็นจังได
เผ็ด
ฮะ
เผ็ด
เผ็ด
อร่อยพวก
มันใส่เบิดบ่จะได้หยังพริก
เผ็ดเลยครับ มันแก้ข้าว
เบิดเลย
ใส่ปลาแดกอีก
น้ำปลาใส่ฮะ
ไปจังเลย
ซึ่งเรื่อง
กิน
อืม ไอ้กับตัวนี้อยู่
อ่ะ
อืม
อยู่ใครกว่าตัวนี้ได้เติบอยู่
อืมมันข้าวตัวนี้ข้าว
<laughs>
ย่างเอาเลย
ตัวนี้ก้อยดิบตัวนี้ตัวนี้พันดิบ ต่างกันหมดแล้วปะ <laughs>
ต่างกันมีผักหอมกับพริก
กินแบบโลดโหน กินแบบโลดโหนกินแบบซาดิส
นี่แหละตัวนี้นะครับ
กินแบบซาดิสซาดิสเนาะ
อือหือ
ครับว่า
หอมกว่า
หอมหอมข้าวคั่วขนาดเลย นี่แล้วก็เอาฟักทอง
ว้าปุ่นดี
ผักนี่เพิ่นว่าจะกินเด้อเนาะ <laughs> คำหนึ่งคำหนึ่ง
มาก่อนกินมาแล้วเป็นไง
กินไปดี
ฮะ
อือหือ
อืม โอเคอยู่
กูกินกับข้าวเหนียวตัวนี้นะ เบิ่งบ่อเท่าอีกอยู่นะ
ปลาก็มี สุกร้านน้อยจ้ะฮะ หืม สุกแล้วบ่หอยจ้ะ อ่ะกินโซ่ให้เบิ่งแหน่กินโซ่กินกัด เอ้ย กันขาติ เอ้ยแซ่บบ่ ฮะ
อืมแซ่บ
อ่ะบ่
อืม
กดไลค์กดไลค์คิว
แซ่บ
บ่
อืมกดไล่
โป้ยโป้
ยกปัวน้ำแน่ เออ <laughs> ยกไปยกอยู่ทั้งข้างพุ่น ถ้าก็ยกขึ้นมาใส่กล่องแต่ว่า
ใหม่มือไฟจะใหม่มือ
ไปใหม่มือ
เอวก็หอยพี่ เอ๊ะ เอ๊ะ น้ำบ่าเนี่ย
ลุยได้เลยเนาะ
โอ้ย มาแล้วนะโอ้ยไปนั่นไปจามจิ้ม จิ้มก็มีก้อยก็มี ลูกโป้ก็มี บกหักนะอยู่เดียวปกปกปกอยู่เดียวพี่นะมันยกโป้ไป
เป็นบ่ครับ
กินไหม
ฮะ
ไงปะ เขา
ข้าวหอนโยนอยู่ดมพุ่นบ่กระจกเอาติ
ว่าเบิดแล้วยังมาเบิดอุ่นเขาเย็นนี่นะป้า
เขาเย็นนี่อยู่เตอะนี่กัน
อันนี้
เออคำว่าดวกเอาก็ว่าบ่แม่นดวกกินดิบนึงแม่น
กินแล้วบะ ก็กินแล้วบะ
เด้เขา
พันบ่พันหอยดิบบ่
มาละ
หอยทอยที่อันนี้ย่างมันบ่เออ
เออ พอดีแล้วนี่
อ่า
แต่ก็เนมกล้องไม่ละวะ
อืม บ่าวถ่าได้เนี่ย
เออบ่บ่พ่อยังมือใดก็ยังพ่ออยู่ยังไผ่อุ่นตอนนี้ไผ่ขี้ใช่ไหมนี่นะ กินแล้วก็ยังไม่มาละ
หนักคนไฟ
นี่ว่าอย่าลืม
กินของแมงวันหนึ่งสิ
เงินเนี่ยลุ่มนะเรา
อ่ะ
เราไปแล้วว่า
มีแล้ว
เขาเลี้ยงจันทร์นะ
บรรยากาศดีเว้ย
เรานะ
ตั้งกล้องเลยนะ
มาแม่ พี่ นี่มาเข่าพี่
นั่งหนาไหม นั่งนี่ไหม
มาเร็วเอ็มพีเลย
เออ
วันคนหนึ่งวันเนี่ย
เฮ้ยตก ตกยาว
ไปเลยฮะ
เหล่าเนื้อ
นี่เลี้ยงข่อยนี่ เลี้ยงข่อย เลี้ยงจ่าเอ้ยเรือสองอันเดี๋ยวจ่า
มานะ
สุกแน่สุกแน่เอ่ะ
เป็นน้อยเลย นายมีวันไปนี่แหละ
ปลาพวกนี้นะ
หืมฮัลโหล
เอาละปูไงเอาต้มไง
แล้วมาข้อ
พ่อเอากันไง
บ่มีบ่มี
งาน
เดี๋ยวไปตำ โอ้โห สบายมือกินอ๋อบ่ได้ไหมฮะ
กี่โตมันก็
โต คิดเขาว่า
อยากหอยสดๆเนาะ
ตกให้คนตอนบ่าย
สิบ่ ขึ้นเทิงบ่บัดนี้
ไป
จีกระปูพี่น้อง
ลงกันนะที่เลย
ฝนตกกระปูออกไปไปหาจับมาจีเนาะพี่น้องเนาะ
น้ำเห็ดเมื่อคืนนี่ว่า
ทั้งกระปูทั้งหอยได้แต่ได้มาพี่น้อง
เห็ดเมื่อคืนนี่โอ้ย
ขึ้นมานี่คนละ
ลิ้นไปเรื่อยๆน้ำหุ่งเนอะ
โอ้ไปทางหญ้า
<laughs>